คุณผู้ชมคะแม้ว่าโครงการชวนสี่ขามาให้เลือดนะคะ จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีคนมาบริจาคอยู่เสมอเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เลือดของเจ้าสี่ขาก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะ แล้วก็การบริจาคมักจะมาในช่วงที่มีการรณรงค์แบบนี้แหละค่ะ เราเลยอยากให้คุณผู้ชมนะคะ พาสุนัขและแมวไปบริจาคเลือดบ่อยๆนะคะ ค่ะ คุณหมอคะตอนนี้เนี่ยนะคะ เราบอกว่าเรามีโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมพอไม่ใช่ช่วงซีซั่นในการรณรงค์
ก็จะ
อืม
ก็จะขาด
ขาดช่วงไปเลย
ก
ช่วงไป
อืม
็จะเงียบๆไปนิดนึงอะค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนนี้ที่เราช่วยเหลือกันก็คือจะเป็นตามบ้านที่มีสุนัขสุขภาพแข็งแรงหรือว่าตามฟาร์มโกลเด้นลาบราดอร์ร็อตไวเลอร์พวกเกรทเดนที่เขาจะช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วย
เลย อืม ค่ะ
อืม
เราตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วอย่างตามฟาร์มนี่นะคะเขาได้อะไรเป็นโล่เป็นเหรียญเหมือนที่เป็นเจ้าของส่วนตัวไหมคะ
ได้เหมือนกันก็คือเราจะมีการดูแลเรื่องสุขภาพสุนัขในฟาร์มให้นะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็มีการทำวัคซีนประจำปีแล้วก็ถ่ายพยาธิคือตรวจสุขภาพให้หมดเลยคือเหมือนดูแลสุขภาพในฟาร์มเขาด้วยนะคะแล้วก็จะมีเหรียญที่ระลึกมีโล่มีการดูแลของโรงพยาบาลเป็นอย่างดีสำหรับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เท่ากับว่าทุกฟาร์มไหนที่บริจาค
สุนัขที่เราบริจาคค่ะ ใช
คุณหมอ่ก็จะมี
ค่ะ
ป้ายไว้ให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ก็เท่ากับว่าคนไปซื้อ สัตว์เลี้ยงที่นั่นก็ สบายใจได้ว่ามีสุขภาพดี
ใช่คือเหมือนการันตีว่า
ใช่
นะฮะ
สายพันธุ์ดี
ใช
ฮะ
่ค่ะก็
เลือดบริจาค
ฮะ
จะมีแบบ recommend
ได้
อ่าดี
เป็นสมุดประจำตัวของสุนัขบริจาคเลือดแล้ว
ดีเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราดูแลสุขภาพแค่ช่วงนั้นเวลาน้องเขามีอายุมากขึ้นอย่างเช่นน้องปองปองอายุเยอะแล้วมีปัญหาโรคอื่นๆเนี่ยก็คือสามารถเข้ามารับการบริการได้เป็นแบบ
ค่ะ อ๋
fast track
อืม
อ
ที่เป็นของโรงพยาบาลสัตว์เล็กได้เลยคือเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะช่วงที่น้องแข็งแรง
ค่ะ อื
ตอนน้องป่วยหรือว่ามี
อืม
ม
ปัญหาก็คือเราก็จะดูแลต่อเนื่องให้
ตอนนี้ปองปองก็ถูกดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีอะไรก็สามารถเข้าไปดูแลที่นั่นได้
อืม
ค่ะ
ห้องพักฉุกเฉินที่คุณหมอประจำอยู่อ่ะก็
อืม
ค่ะ
ที่นั่นอ่ะที่เป็นที่ทั้งบริจาคเลือดด้วยใช่ไหมคะห้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีที่เพิ่งเห็นนะโกลเด้นน่ะที่เขาป่วยอ่ะ
อืม
แล้วยังถามเลยว่าอ้าวเขาเป็นอะไรบอกนี่ก็คือเป็น donor คือเป็นคนเป็นหมาที่เคยบริจาคเลือดมาก่อนแล้วก็
เคยใช่
อืม
ป่วยอันนี้ก็ป่วย
ค่ะ
เขาก็เหมือนเป็นวีรบุรุษเนาะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นได้รับการบริการใช่เขา
เป็น
คะ
ก็จะดูแลเหมือน
VIP
ใช
ใช่เป็
นะฮะ
่ใช่ค่ะ
น VIP ของเขาเลยค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดสุนัขไม่เชื่องเหมือนเจ้าปองปองของพี่ปุ๊เนี่ยค่ะคุณหมอ
อืม
มีปัญหาไหมคะ
จะต้องฝึกอะไรก่อนที่จะไปไหมคะ
อาจจะต้องคือถ้าเกิดว่าน้องดุมากอะค่ะอาจ
ค่ะ
จะใส่เป็น muzzle ก็คือที่ปอกปากนิดนึง
อ๋
อืม
แล้วก็เวลาบริจาคเราให้ยาที่ให้เขาสงบลง
อ
อืม
นะคะเขาจะได้หนึ่งคือไม่เครียด
อืมแต่ไม่ใช่ยาสลบไม่ใช่ยานอนหลับแค่เขาซึมซึม
ไม่ได้ยานอนหลับแค่ซึม
ซึมค่ะซึม
เนาะ
แบบแต่ว่ารู้สึกกระพริบตาปิ๊บปิ๊บ
นี่ก็เคยโดน ครั้งแรกเนี่ยคือต่อให้เชื่องยังไงอ่ะเขาจะตื่นเต้นมากใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เขาจะเอ็กไซต์
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่นิ่งเขาจะแบบเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คุณหมอจะอนุญาตขออนุญาตก่อนนะให้ยาซึมโอ้ได้เลยไม่เป็นไร
อืม
อืม
ค่ะ
พอซึมแล้วเขาก็โอเคพอคนที่สองที่สามก็ชอบเลยก็ธรรมดา
เขาอยากไปแล้วเขารู้ว่าเขาจะไป
ต้อง
ได้กินของได้กินของ
ทำความดี อ๋อได้ที่อยากไปเพราะว่าได้กินอาหารกระป๋องสองกระป๋องนะคะ
ใช่แล้วรู้ว่าที่เนี่ย เป็นแหล่งอาหาร
ก่อนไปนี่มีต้องงดอาหารอะไรไหมคะคุณหมอ
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขอ้วนนะคะแนะนำว่า <laughs> อย่าเพิ่งกินอาหารมา
เพราะว่าจะ
เพราะว่าเวลาหลังจากที่เราปั่นแยกเลือดแล้วอะค่ะส่วนของพลาสมาไขมันกระจาย
ค่ะ
เยอะ
มากไขมัน
อ่
อ๋อ
เต็มเลย
า อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเหมือนของคนเหมือนกันที่ห้ามกินข้าวขาหมูก่อนบริจาคเลือด
อ๋อ
อ๋
ของสุนัขก็เหมือน
อ๋อ
อ
กันคือจริงๆถ้าอาจจะกินมาได้แต่น้อยๆไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าหลัง
ไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
บริจาคเนี่ยเรามีสุนัขมีอาหารให้เขากิน
เขาได้กิน
ต้องงดกี่ชั่วโมงคะคุณ
เต็มที่เลย
อืม
หมอ
อย่างน้อยประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่กินน้ำกินอะไรได้ปกตินะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าเน้นเข้าอาหารมันหรือว่าอาหารมื้อใหญ่ๆ
อย่ากิน
อาจจะทั้งสำหรับสุนัขอ้วนๆนะคะแนะนำ
อืม
ค่ะ
อืม
ว่าต้องงดก่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราพูดกันมาถึงแต่สุนัขแต่จริงๆแล้วสี่ขาก็คือมีแมว
แมว
แมวเหมียวด้วยนะคะอย่างที่
อืม
ค่ะ
ไปงานแถลงข่าวก็มีพี่แอนนันทนา
ใช่
เอา
อืม
อุ้มแมวอยู่ค่ะ
แมวเหมียวมานะคะแต่ดูเหมือนเขาสามัคคีกันดีใช่ไหมคะวันนั้นงานแถ
อืม
ใช่
ลงข่าวระหว่าง
คือตัวนี้เขาจะเข้าได้กับแมวดีค่ะดีใช้ได้เลยแต่ตัวนั้นน่ะเป็นแมวที่พิการแล้วก็ทางห้อง
อ๋อ
ใช่
ฉุกเฉินเนี่ยเขาเลี้ยงไว้กำลังหาที่พักให้หาบ้านก็คิดว่าน่าจะมีคนจะเอาละคือเขาจะพิการด้วยที่ครูแอนก็อุ้มนั่นนะคะพิการสองข้างกับขาหลังสองข้างเดินไม่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าใครอยากจะสนใจอยากจะเลี้ยงดูนะคะ
ที่
อืม
แล้วก็น่าจะลองไปดูที่นี่ทั้งสุนัขทั้งแมวเลย
คือมีสัตว์อีกมากเลยที่ถูกทิ้งไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ก็จะมี
ที่ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
จำนวนหนึ่ง
คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเพราะนอกจากเรื่อง
อืม
ใช
ของเลือดที่ขาดแคลนนะคะ
่
อืม
ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้งด้วย
ที่ต้องดูแลใช่
อืม
นะคะทีนี้เลือดของสุนัขกับแมวนี่อะไรขาดแคลนมากกว่ากันคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็จริงๆพอๆกันนะคะแต่ว่า
อืม
เราแมวเนี่ยเลือดสุนัขเนี่ยเราสามารถเก็บเป็นสต็อกได้ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าของแมวเนี่ยเลือดแมวจะถ้าเกิดว่ามีตัวป่วยมารับเลือดเราถึงจะโทรตาม
ค่ะ
โดเนอร์
เจ้าของแมว
อ๋อ
อืม
ทำไมคะเลือดแมวเก็บไม่ได้เหรอคะ
donor มาเพราะเนื่องจากเลือดแมวเนี่ยมันมีสภาวะซึ่งเก็บได้ไม่นานมากอาจจะเก็บได้ไม่เกินวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไว้
โอ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมีตั้วรับเราถึงจะโทรตามตัวให้มา
ค่ะ
เจ้าของที่เขาลงทะเบียนเอาไว้ที่
อื
โอ้โห
จุฬา
ม
แล้วมีจำนวนเยอะไหมครับคุณหมอ
ค่ะ มีจำนวนก็ไม่มาก
น้อยไม่มาก
อ๋อ
<laughs> ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าคือของแมวเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงคือแมวต้องวางยาซึมแล้วก็เจาะเลือดบริเวณคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเพราะเขา
อ๋อ
อาจจะใช
ตัวเล็กกันนะคะเจาะแขน่ไม่ได้
ค่ะ ใช่ต้องเจาะ
อ๋อ
อืม
ที่บริเวณคอบางทีเจ้าของจะค่อนข้างกลัว
อืม
อ๋
พอสมควร
อืม
ค่ะ
อ
กับการ
ไม่อยากให้ทำ
ใช่ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่
อืมก็
อ๋อ
ค่ะ
เลยเป็นอุปสรรคมากขึ้นไปอีก
อย่างหนึ่งใช่ค่ะแมวส่วน
นะคะ
อืม
ใหญ่ที่มาต้องการรับเลือดก็เช่นเป็นเอดแมวเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องการรับเลือด
อืมเอดแมวนี่ได้ยินมาเป็นกันไม่น้อยเหมือนกันนะคะตอนแรกได้ยินตกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เกิดจากที่เลี้ยงแมว
มีอีกแล้วด้วย
อืม
แล้วคือน้องอาจจะออกไปเเที่ยวเล่นนอกบ้านแล้วไปกัดกันมาอันนี้ทำให้
อืม อ๋
อืม
เกิดเอดส์แมวขึ้นมา
อ
อืม
ได้ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นแมวส่วนใหญ่จะเกิดในแมวตัวผู้ค่ะ
อืมทีนี้ถ้าเกิดตั้งใจมุ่งมั่นจะบริจาคแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
บริจาคได้ถี่แค่ไหนคะ
บริจาคได้ทุก3 เดือนค่ะตามวงรอดการสร้างของเม็ดเลือดแดงใน
อืม
อืม
ร่างกายเหมือนของคนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
สามารถบริจาคได้เรื่อยๆจนกว่าจะอายุเกิน8
ค่ะ
ขวบแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยหมอจะมีการตรวจเลือดเช็คสุขภาพให้ตลอดเลยค่ะ
ทุกครั้ง
อืมถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะติดต่อบริจาคติดต่อได้ที่ไหนยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ติดต่อก็คือโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าโทรศัพท์มา
ค่ะ
022189752 ค่ะ
ค่ะทีนี้คนที่สะดวกพาสุนัขและแมวไปที่โรงพยาบาลถ้าเกิดไม่สะดวกล่ะคะ
ค่ะ ไม่สะดวกเรามีบริการรถรับส่งสุนัข
อืม
อ๋อ
เคลื่อนที่ก็คือไปรับบริจาคเลยอันนี้คือต้องเป็นความอนุเคราะห์ของพี่ปุ๊อัญชลีที่
อ๋อของ
อืม
ช่วยกัน
กลุ่ม
พี่ปู
มา
ไม่ใช่แค่
ช่วย
ใช่
คนเดียวค่ะก็เพื่อนๆช่วยกันที่โบสถ์ของเราท
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ั้งคุณบอยเราช่วยกัน
อืม
ค่ะรถที่เห็นนี่นะคะ
ทั้ง หาใช่
ใช่ค่ะ
เราก็ช่วยกันหาเงินบริจาคแล้วก็ในสุดเรามีเพื่อนเขาก็ไปติดต่อหาสปอนเซอร์ใหญ่ได้ก็เลยซื้อได้
อ๋อ คือเพื่อนๆที่ Church of Joy เหรอคะ
คัน ใช่ค่ะ
อืมอืม
พี่ปู อืม
เรามีหลายคนนะที่ก็รักสุนัขรักแมวอะไรเงี้ยแล้วก็ร่วมกันนะคะไม่ใช่พี่ปุ๊กคนเดียวก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ ให้เกิดขึ้นค่ะอันนี้คือเรา
modify ไปด้วยต้อง
บริการได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่รถนะต้อง modify ข้างในด้วยซึ่งเครื่องไม้เครื่อง
ใช่
ค่ะ
อืม
มือแพงนะคะ
อ
อืม
มันต้องมีเตียงใช่ไหม
ืม
จะมีเครื่องตรวจเลือดเครื่องอะไรครบถ้วนเลยค่ะใส่
มีไฮดรอลิกมีอุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่รถ
อ๋อ
ในรถ
อย่างเดียวมัน
อืม
ค่ะ
หมายถึงเครื่องไม้เครื่องมือด้วย
แล้วถ้าเกิดอยากได้รถแบบนี้มาบริการต้องรวมตัวกันได้ขนาดไหนคะ
อืม
คืออย่างน้อยประมาณ5
คุณหมอ
ถึง 6 ตัวขึ้นไปอะค่ะในอาจจะเป็นบ้านเราอาจจะเลี้ยงแค่2 ตัวแต่ว่าไปชวนเพื่อนข้างบ้านติดติด
อืม
อ๋อ
กันแล้วก็โทรมาแจ้งที่โรงพยาบาลว่าอยากร่วมทำบุญกับเรานะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่หมอแจ้งเลยแล้วก็สามารถที่เดี๋ยวหมอจะ
อืม อืม
ลงตารางให้แล้วก็จะนัดไปรับบริจาคเลือดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ใน Facebook มีไหมครับคุณหมอครับ
ใน Facebook มีค่ะเป็นแผนกธนาคารเลือดโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาเลยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อืมก็
ชื่อ
เข้าไป
คือ
เขียนยาวเหมือนกันนะฮะ
ดูได้ ใช่
ชื่อ
<laughs> ต้อง search คำว่าธนาคารเลือด
แผนกธนาคารเลือด
แผนกธนาคาร
ที่ไหนธนาคารเลือด
ค่ะจะขึ้นมาเลยใช่
เลือด
โอเค
อ๋อ
พอดีจริงๆอยากจะเปลี่ยนชื่อเพจแต่ว่าเขาบอกว่าเกิน400ไลค์แล้วไม่สามารถที่
อ๋อ
โอ้
อ๋
จะเปลี่ยนชื่อได้
จริงด้วยฮะ
อ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือชื่อแผนกธนาคารเลือด
โอเค
ใช่ค่ะ
อืม
โรงพยาบาลสัตว์เล็ก
โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬา
จุฬานะคะ
ค่ะ
อืม
พี่บอยคะบางทีเรารู้สึกว่าเราอาจจะมีสุนัขหรือแมวที่ไปช่วยบริจาคแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีสุนัขหรือแมวจริงๆเราก็สามารถช่วยแบบอื่นได้นะ
อืม อืม ช่วยได้จะเป็นช่วยเรื่องการบริจาคเงินก็ได้นะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลก็ต้องการ
ค่ะ
ทุนทรัพย์ในการโอ้โหอีกหลายอย่างเพราะ ว่ามีทั้งสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งมีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออีกเยอะ
อืม
อุปกรณ์ใช่
แยะเลยที่จะต้องใช้นะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ใช้แต่อย่างดีทั้งนั้นนะแล้วก็หรือว่าถ้าไม่บริจาคเรื่องเงินก็ช่วยกันกระจายข่าวช่วยกันโปรโมทหน่อย
อ่า
มันรง
นะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
คงจะมีมากมายที่ลืมคิดไปเหมือนพวกเราอะว่าสัตว์ก็ต้องการเลือดแล้วก็ เลือดนี่มันซื้อมาไม่ได้ต้องอาศัยการบริจาคอย่างเดียว
ใช่
ค่ะซึ่งความจริงก็ไม่ใช่เฉพาะสุนัขและแมวคือสัตว์อื่นๆก็มาบริจาคเลือดได้นะคะคุณหมอ
นะครับผม ครับผม
คือสัตว์อื่นๆเช่น บางทีถ้าเกิดว่าจริงๆวัวควายอะไรเงี้ยก็บางตัวก็ต้องการเลือดแพะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็จะบริจาคตามสปีชีส์คือตามชนิดของเขาแ
อืม
ค่ะ
ต่ว่าให้ข้ามกันไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะทีนี้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะมาร่วมโครงการชวนสี่ขามาให้เลือดนะคะก็คือสุนัขและแมวนะคะในครั้งนี้เรามีนัดกันใช่ไหมคะคุณ
อืม
ใช่ค่ะ
หมอค่ะวันที่เท่าไหร่ยังไงนะคะ
วันที่8มิถุนาค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะก็คือจะที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ค่ะที่ไหนยังไงคะ
อืม
มีที่จอดรถเพียบ
ค่ะ
ที่จอดรถเยอะมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะคะวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันสบายๆมาได้ทั้งครอบครัวเอาสัตว์เลี้ยงมาได้
สบาย ใช่ค่ะ มาร่วมกิจกรรมดีๆกับพี่กุและพี่บอ
ค่ะค่ะ
อืม
ยค่ะ
มีกิจกรรมอีก
อืม
มีกิจกรรมเต็มเลยค่ะมีร้องเพลงมีอะไรให้ความรู้นะคะ
ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
มีแฟชั่นโชว์
ค่ะ
มีแฟชั่นโชว์น้องหมา
แฟชั่นโชว์สุนัขใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ที่ร่วมบริจาค
ใช
เยอะ
อืม
่
เลือดค่ะ
เย็นเย็นด้วยเพราะว่าเรา
ใช่
เย็น
จัดในโรงพยาบาลเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีแอร์มีอะไร
ค่ะ
ไม่ร้อนนะฮะ
เห็นบอกว่ามีโครงการที่คุยกันบอกว่าต่อไปนี้อยากที่จะให้ทำแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมคะถ้า
สบาย
ใช่เพราะคนก็
เป็นไปได้
อยากจะ
ลืมอ่ะนะฮะ
ใช่อยากจะให้มีการต่อเนื่องอย่างน้อยเป็นทุกแบบไตรมาสทุก3 เดือนครั้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีการช่วยรณรงค์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจโครงการนี้เอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนนะคะวันอาทิตย์ที่8มิถุนายนนี้มีนัดกันเวลาบ่าย
อืม
3 โมงนะคะที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กนะคะที่จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะที่ของ
ถนนอังรีดู
อังรี
ถนนอังรี
นังค่ะ
ดูนัง
ดูนังนะคะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามาบริจาคเลือดสภากาชาดแล้วแวะมานิดนึงคนละหัวถนนแค่นั้นเองก่อนถึงพารากอนค่ะก็จะ
ติดสยาม เนาะใกล้ๆกัน
ค่ะ
อืม
เป็นคณะสัตวแพทย์จุฬา
อืม
ค่ะก็คือถ้าเกิดอยากทราบรายละเอียดติดต่อได้ที่ 022189752 นะคะ
52
022189752 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนสี่ขาสามารถโทรมาบริจาคเป็นทุนทรัพย์ก็ได้นะคะยังต้องการความช่วยเหลืออีกหรือว่าสนใจอยากจะรับหมาแมวไปเลี้ยงดูดูแลก็ได้นะคะมีความช่วยเหลืออีกมากมายที่ต้องการนะคะวันนี้อยากให้พี่ปูและพี่บอยฝากคุณผู้ชมไว้หน่อยค่ะ
อืม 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 ครับผม ผมก็อยากจะฝากทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่า
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ ถ้าไม่ได้เกิดขึ้น เราก็ยังไม่คิดถึงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ก็คงมีอีกมากมายที่ลืมคิดถึงเราก็มาช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้คิดถึงว่ามันเป็นความจำเป็นเราก็เชื่อว่าทุกคนเมื่อเห็นความจำเป็นแล้วก็จะต้องมาช่วยกันแน่ๆนะครับผมทาง
ค่ะ
Facebook ก็ แชร์ไปเรื่อยๆนะครับให้คนได้รู้จักเบอร์เพราะว่าชื่อแผนกเขายาวมากงั้น ต้องช่วยกันแชร์
เห็นด้วยค่ะ
นะฮะฮะ
แต่เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
พี่ปุ๊กค่ะนอกจากชื่อแผนกยาวแล้ว
พี่อูก็คิดว่าอยากจะให้เป็นกำลังใจกับคุณหมอทุก
ฮะ
ค่ะ
คนเพราะว่าเป็นอาชีพที่เสียสละนะคะต้องทำงานหนักเพราะฉะนั้นเมื่อมีโครงการอย่างเงี้ยพี่อูคิดว่าเราน่าจะช่วยเหลือกัน
อืม
ไม่ว่าเราจะเลี้ยงหรือเปล่าเลี้ยงสุนัขหรือเปล่าเลี้ยงแมวหรือเปล่านะคะเนื่องจากเป็นคนไทยเป็นคนใจดีอ่ะ
อืม
ก็เมื่อได้ดูรายการแล้ววันนี้พอมีความรู้แล้วก็อาจจะช่วยหนุนใจมาเยี่ยมงานของเรามาดูหรืออะไรเงี้ยหรือช่วยบริจาคหรือช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องที่เราพูดกันเนี้ยนะคะเรื่อง
อืม อืม
ค่ะ
โครงการให้เลือดอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็ต้องขอบคุณรายการนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณ
แล้ว
ค่ะ
มากครับ
ก็เชิญชวนทุกคนให้มาร่วมงานกับพวกเรานะคะวันที่8มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะมาช่วยกันนะคะส่งต่อความรักแล้วก็ส่งต่อการให้แบบนี้แล้วค่ะแล้วก็ความสุขก็จะกลับมาที่คุณผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้
ค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณพี่ปุ๊พี่บอยคุณหมอแล้วก็ปองปองด้วยนะคะ
โอ้
ขอบคุณ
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 มากค่ะ
ทุกคนเลยค่ะ
มากครับครับสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ปองปอง หมดแล้วเก่งมากเลยอ่ะ ดูสิรู้งานสุดๆปองปองบอก